ข่าวนี้ต้องบอกแหมเบ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ
อืม
ครับ
อ้างอยากจะกินฟรีบอกว่าฉันเนี่ยเป็นตำรวจนะขอไม่จ่ายเงิน
อา
แล้วทำทีเหมือนจะขับรถเข้าไปในโรงพักด้วยนะจะได้แบบดูเนียนๆสมบทบาทว่าฉันได้เป็นตำรวจจริงๆแต่โอ้โห
อืม
ครับ
ทุลักทุเลเหลือเกินเอาแล้วสุดท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูภาพกันก่อนค่ะคุณผู้ชมว่าเกิดเหตุการณ์ยังไงค่ะ
ระวัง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 
ไหวไหมเนี่ย
ระวังระวังเวทระวัง
อาอา
นี่
อ้าวอ้าวอ้าว
ใส่เกียร์ไม่ถูกแล้ว
อ้าวอ้าว
มึงล่อรถไฟฟ้าเขานะ
เอาจะไปหน้าหรือจะถอยหลังอะเอาล้วงเข้าไปด้วย
อ้าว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 โอ
อ้าวโอ้โฮ
ค่ะ
้
นี่ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วล้วไปด้วยแล้วนู่นน่ะนี่ไม่ใช่แค่เบ่งอย่างเดียวนะน่าจะไม่มีสติด้วยอ่ะ
อา
เออ
เออ
น่าจะเมาด้วยอ่ะ
เอ๊ะ แปลกเหมือนกันว่าทำไมเดี๋ยวนี้มีข่าวว่าคนเหมือนแบบมาแอบกินฟรีไม่จ่ายเงินออกมาติดๆกันเลย
เขาเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าว่าเป็นตำรวจแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เป็นตำรวจก็ต้องจ่ายตังค์อยู่ดีนะ
เออ
แหม
คุณเป็นลูกค้าคุณไปกินอาหารเขาคุณก็ต้องจ่ายเงินนะคะ
แหมคุณเป็นมาเฟียหรือเป็นมาฟรีเนี่ยกินฟรีเนี่ยฮะ
ค่ะ สงสัยจะเป็นอย่างหลังเนี่ยคุณผู้ชมดูรถเก๋งคันสีขาวคันนี้นะคะที่เห็นในภาพพยายามจะถอยเข้ามาจอดซึ่งดูสิแดงขาวก็คือห้ามจอดอยู่แล้วนะแล้วนี่คืออยู่บริเวณด้านหน้าสภ.เมืองชลบุรีแล้วก็ถอยไม่ได้มันมีรั้วอยู่เห็นไหมแล้วที่เห็นยืนที่เขาพูดบอกเอาหยุดหยุดระวังระวังเป็นตำรวจนะคะอันนี้คือตำรวจตัวจริงตำรวจนอกเครื่องแบบพยายามจะบอกว่าให้หยุดรถเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายเอาแผงเหล็กเนี่ยมาคอยกันไม่ให้จะไปชนรถคนอื่นด้วยที่เอามาวางข้างๆเนี่ยสรุปพอจะขับออกไปเอาแผงเหล็กไปด้วยเลย
<laughs> ครับ เออ
นี่นะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่คนขับรถคันนี้ไปเที่ยวในสถานบันเทิงอยู่ในซอยวัดอู่ตะเภาที่อำเภอเมืองชลบุรีแล้วก็อ้างว่าผมเนี่ยนายตำรวจระดับผู้กำกับเลยนะ
อา
สั่งอาหารสั่งเบียร์มาดื่ม
ผู้กำกับหรือผู้กินกับเอาจริงๆ
ผู้กินกับ
ฮะ
แหมมุกเยอะจริง
เออไม่
เออ
แพรวพราว
น่าจะใช่ผู้กำกับอะผู้กินกับเนี่ยถูกต้อง
ผู้กินกับแถมมาฟรีอีกต่างหากนะเพราะว่าพอพนักงานเรียกเก็บเงิน300 บาทครับไม่ยอมจ่ายอ่ะคุณผู้ชมแถมยังไปลวนลามลูกค้าโต๊ะข้างๆอีกต่างหากก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปแล้วก็เนี่ยพยายามจะขับรถหนีไปจอดอยู่ที่หน้าสภ.เมืองชลบุรีให้เหมือนว่าเอาเป็นตำรวจจริงๆไงกินข้าวเสร็จแล้ว
อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำงานไปสภ.
า
อืม
ต่อแต่ขับยังไม่ไหวเดินก็โซซัดโซเซนี่นะคะนี่คือเข้าไปเคลียร์กับพนักงานสอบสวนรวมทั้งเขาไม่รู้ว่าเจ้าของสถานบันเทิงที่ไปอ่ะแล้วไปอ้างโน่นอ้างนี่ใส่เขาเนี่ยเจ้าของเป็นตำรวจ
อ้าว
อา
โอ้โหพอรู้เท่านั้นแหละหน้าถอดสีเลยพูดเสียงอ่อยทันทีเลยเอาลองชมเหตุการณ์ช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
โอ้โฮ
อ้างเป็นตำรวจด้วยลวนลามเขาด้วย
ไปล้วงข้างล่าง
คุณตำรวจที่ไหนพี่เป็นตำรวจที่ไหน
อืม
กินแล้วก็ไม่จ่ายด้วยไอ้นั่นน่ะร้านตำรวจเขานั่นน่ะ
อืม อืม ร้านตำรวจดอนกันด้วยนั่นน่ะ
เคลียร์ที่ไหน
เอ้ยเคลียร์อะไรบินยังไม่จ่ายเลยเนี่ยคนคิดตังค์เอง
ที่ไหนพี่
แล้วไปลวนลามเขาอีกอ่ะ
รวมลามโต๊ะข้างด้วย
คือเรื่องเกิดเหตุที่ไหนครับ
ที่ดอนหัวล่อครับ
ที่ดอนหัวล่อ
เนี่ยถ้าคุณนี่คุณจะหนีทำไมคุณหนีมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ดอน
ที่ลงมา
ผมขับไล่คุณมาตั้งแต่ดอนคุณหนีจะชนรถไม่รู้เท่าไหร่
เอางี้เอาเรื่องเลยแล้วก็
เอาเรื่องครับ
เอาไงกัน
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
เอานี่เป็นตำรวจที่ไหน
เป็นตำรวจเปล่าไหนดูบัตรก่อน
ผมรับคนเดียว
รู้แล้วเป็นตำรวจที่ไหนอ่ะ
คุณมีบัตรเปล่าไหนบัตร
แอบอ้างเป็นตำรวจเนี่ย
ไปแอบมาในร้านเป็นตำรวจด้วยคุณน่ะ
ภูมิกับที่ไหนไหนบอกดิ
ไม่คุย
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาขู่เฉยๆหรือเปล่าว่าเจ้าของนั่นน่ะมันเป็นตำรวจนะว่าแบบว่าเป็นเจ้าของเป็นตำรวจจริงๆแต่ว่าสุดท้ายคุยกันไปคุยกันมาก็ยอมรับว่าผมไม่ได้เป็นตำรวจครับ ที่ทำอย่างนั้นไปเพราะว่าจะเหมือนไปเบ่งอยากกินฟรีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายค่าอาหารนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ค่าอาหารอย่างเดียวนะชดใช้ค่าเสียหายด้วยเนี่ยยังตำรวจยังใจดีนะไม่ได้แจ้งข้อหาแล้วก็ปล่อยตัวไปค่ะ
นอกจากจะเสียเงินค่าอาหารเนาะ
ค่ะ
แหมค่าซ่อมรถของตัวเอง
ใช่
เสียหายไม่น้อยเลยนะเมื่อกี้
บุบเลยนะคะ
จริงเมาไม่ขับด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ